เจ้านายครับ อะไรสมศักดิ์เสียงดังมาแล้วผมกำลังทำงานคีย์งานอยู่เนี่ย โทษครับนายนายครับ ผมซื้อของมาฝากครับ เออมาแปลกๆได้อะไรมาฝากพอดีผมเห็นร้านเนี้ยเขาดังครับนายกล้วยฉาบครับ อร่อยครับ อร่อย ผมก็เลยซื้อมาฝากนายครับ เดี๋ยวรอโฆษณาเขาจะเข้าให้หรือเปล่านะครับ <laughs> จะอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอสมศักดิ์กล้วยก็คือกล้วยแหละ อร่อยจริงครับนายร้านเนี้ยเขาทำไม่หวานไม่เค็มด้วยนะ แล้วก็ไม่มีน้ำมันด้วยนะครับนาย แล้วก็ไม่อร่อย อร่อยจริงครับนายนายลองชิมดูครับนาย คุณมากสมศักดิ์เดี๋ยวผมชิมเดี๋ยวผมทำงานก่อนแป๊บหนึ่ง ไม่ได้เลยครับนายต้องชิมเลยครับ เดี๋ยวมันไม่อร่อยครับ อ้าวทำไมอ่ะ ต้องกินตอนนี้ให้หมดเลยเหรอถ้ากินหลังจากนี้ก็ไม่อร่อยแล้ว ไม่ใช่ครับนายแค่อยากให้ชิมครับ เดี๋ยวว่าดูดิว่าบอกผมมาว่ามันอร่อยไหมครับ สมศักดิ์ต้องการแค่นี้ ใช่ครับ ได้ได้ได้ ถุงใหญ่ดีนะสมศักดิ์แพงไหมเนี่ย ไม่แพงนะครับนายถุงใหญ่ด้วยร้อยกว่าบาทเองครับ ก็แพงอยู่นะสมศักดิ์ทีหลังไม่ต้องซื้อมาฝากผมก็ได้เก็บไว้กินเองก็ได้ ไม่เป็นไรครับนายผมอยากเอามาฝากนายครับ ชิมดูครับ ชิมครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก ชิมก่อน ไม่ได้รสชาติเอาไหม ไม่หวาน ไม่เค็ม ไม่อร่อย ไม่กินดีกว่า ตลกอีกแล้วนะครับนาย <laughs> อร่อยอร่อยผมล้อเล่นขอบคุณมากสมศักดิ์ ครับนายยินดีครับ เออนายนายครับ เออ อะไรอีกสมศักดิ์จะพูดอะไร เออหรือผมลืมบอก ถ้าสมมติมีโฆษณาตัวนี้เข้านะผมจะหันหน้าโลโก้ไปเลยนะแต่ไม่หันหรอกเพราะว่าไม่มีโฆษณา <laughs> เออ เอออะไรอ่ะ นายครับผมขอยืมตังค์สองพันหน่อยครับ ช่วงนี้ผมช็อตครับ อ๋อที่ซื้อกล้วยมาฝากเนี่ย จะยืมตังค์ว่างั้น ไม่ใช่ครับนายมันคนละส่วนครับซื้อมาฝากจริงๆครับส่วนเรื่องยืมตังค์ก็อีกต่างหากครับเดี๋ยวสิ้นเดือนผมจัดการให้ครับนาย ได้ได้ได้ส่งเลขบัญชีมาในแชทผมแล้วกันขอบคุณครับเจ้านาย ซื้อของมาฝากเพื่อจะยืมตังค์